Let's go.
สวัสดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวธมนพรเวชนุสิทธิ์จะมาทำคลิปนำเสนอกว่าจะมาเป็นเจ้าของร้านไอศครีมค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่หยกนะคะ เจ้าของร้านไอศครีม KORATŌ นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์คลิปกว่าจะมาเป็นนะคะคำถามแรกก็คือทำไมถึงเลือกเปิดร้านไอศครีมคะ
โอเค ก็คือจริงๆแล้วมันย้อนไปตั้งแต่ตอนช่วงที่ไปเรียนต่อที่แคนาดากับแฟนนะคะแล้วก็ตอนช่วงนั้นเวลานั้นเอ่อมันจะเป็นเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ ไป พอหลังเลิกงานหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยก็จะไปร้านไอติมแล้วที่นู่นมีร้านไอติมเยอะมาก ใช่อร่อยอร่อยเยอะมีรสชาติที่แปลกๆจากที่เราเคยกินที่ที่โคราชหรือที่ประเทศไทยเองอะไรเงี้ยค่ะเยอะเลยก็เลย
อืม
เออเออแล้วก็มีวันหนึ่งค่ะไปไปที่ร้านเพื่อนแล้วเพื่อนมันเป็น supervisor ค่ะอยู่ที่ร้านไอติมแล้วเขาก็รู้สึกแบบ
อืม
chill มากคือตักไอติมไปคุยกับลูกค้าไปเดินมาคุยกับเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหุ่นมันดู chill จังอะไรเงี้ยแบบเปิดร้านไอติมอะไรเงี้ยมันก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของเราก็อ่าแล้วก็
อืม ค่ะ
เราก็เลยเราเราตอนที่อยู่แคนาดาค่ะก็รู้สึกอยากจะกลับมาไทยแล้วแบบอยากจะทำธุรกิจด้วยกัน
อืม
ก็เลยคิดว่าธุรกิจไอติมก็น่าสนใจเพราะว่าตอนช่วงนั้นโคราชก็ยังไม่ค่อยมีร้านไอติมให้เลือกเยอะเท่าไหร่อะค่ะก็เลยโอเค เราเดี๋ยวเรากลับมาทำร้านไอติมกันแต่ว่าร้านไอติมจะเป็นแนวแบบ เป็นรสชาติให้ลูกค้าเลือกเยอะแต่ว่า เราไม่ชอบกินหวานก็เลยแบบว่าจะเป็นไอติมที่หวานน้อยลงมาหน่อย ค่ะ
โอเคต่อไปนะคะก็คือพอได้ลองทำแล้วเนี่ยแตกต่างกับที่คิดไว้ไหมคะ
ประมาณ ก็จริงๆก็แตกต่างจากที่คิดไว้คือแบบเราเห็นเพื่อนเขาทำแบบร้านไอติมชิวๆเลยนะแต่คือเราก็คือณตอนนั้นคือเพื่อนเป็น supervisor เขาไม่ใช่เจ้าของร้านแต่เราก็เข้าใจได้ว่าเอ่อ
อืม
part ของเพื่อนอ่ะมันก็หน้าร้านมันก็อาจจะดูชิลแต่คือเขาก็จะมีงานหลังร้านของเขาที่มันมันไม่ชิลซึ่งของเราก็เหมือนกันค่ะเราเราต้องทำเองหมดทุกอย่างเนี่ยค่ะทำกับแฟนแค่สองคนก็คือทำตั้งแต่ทำไอติมเอ่อโปรโมททำเรื่องจุกจิกทุกอย่างอะที่เป็นร้านขึ้นมาได้ก็คือทำกันแค่สองคน
ต่อไปนะคะคำถามสุดท้ายก็คืออยากแนะนำอะไรกับคนที่อยากเปิดร้านไอศกรีมคะ
ก็คือจริงๆแล้วมันก็อย่างที่พูดไปเมื่อเมื่อกี้สักครู่ค่ะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปอะค่ะรู้สึกว่าอยากลองทำก็ลองเลยค่ะแบบเอ่อถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่คืออย่างน้อยเราได้ลองอะค่ะคือถ้าเราชอบมันก็คือเราก็มีความสุขกับมันไปได้อย่างอันนี้เปิดมาสองเกือบสองปีแล้วก็รู้สึกว่า happy ดีอะค่ะแล้วก็แต่ถ้ารู้แต่ถ้าใครที่ลองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็แค่ move ไปทำเอ่อสายอื่นหรือทำงานอื่นต่อแค่นั้นเอง
โอเค ค่ะขอบคุณพี่หยกมากๆนะคะแล้วก็ใครที่ได้แวะมาเที่ยวที่โคราชนะคะก็อย่าลืมมาอุดหนุนพี่หยกกันด้วยนะคะที่ร้าน
ใช่
KORATŌ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ